ถ้าแบบนี้ไม่รอดตายพวกนี้เขาตาย ราดให้ชุ่มเลยไม่ต้องกลัวเขาเน่าเขาตายเพราะดินเขาแห้งเอาอีกรอบนึงนะนี่สวนกันเลยทางนี้ปุ๊บ สูตรผสมดินเลี้ยงต้นอ่อนเขาทำกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ ดินมันชื้นนะครับดินหมักเพิ่งจะหมักขึ้นมาใหม่ๆเลย เออ อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยเม็ดละเอียดหน่อยนี่ ร่อนให้มันได้ปริมาณ ให้มันเหลือไว้หน่อยหนึ่งอ่ะไม่งั้นถ้าเดี๋ยวเราไปลงมือปลูกปุ๊บ เอาต้นอ่อนลงปุ๊บดินไม่พอต้องมาร่อนอีก เที่ยวนี้จะใช้ถ่านหลุม อ่าถ่านหนึ่งอ่ะได้ร้อยหลุม นี่นะแต่หลุมมันจะเล็กมากๆเลยเนี่ยเราไม่รู้ว่า ทำแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้แค่ถ่านละห้าสิบหลุม พอร้อยหลุมหลุมมันจะเล็กนะ ต้องลองดู ดินหมักนะร่อนนะแล้วขุยมะพร้าวก็ร่อนนะ ดินขุยมะพร้าว แล้วก็แกบดำ อืมอันนี้จะออกดีหน่อยถ้าแห้งๆมันจะออกง่ายหน่อย จะร่วนหน่อย อืมเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องแช่น้ำนะ สารฝาดมีก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าแช่น้ำเสียเวลาแล้วมันเปลืองน้ำด้วย ใครๆบอกว่าสารฝาด มีผลต่อรากพืช แต่ผมไม่เคยมีนะ <laughs> มันไม่มีนะดูนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยตัวเดียวกันเลย แช่น้ำให้ชุ่มๆแล้วบีบมันมาแล้วก็โรย แล้วก็เอาผักโรยเนี่ยผักก็ขึ้นเนี่ยนี่วันที่เท่าไหร่ละ ยี่สิบเอ็ดวันนี้ยี่สิบห้า สี่วันแล้วเนี่ยต้องลงถาดละลงถาดเพาะละเนี่ยนี่นี่ เห็นไหมนี่เพื่อนๆรากเต็มเลยอุ้ยนี่นี่เห็นรากไหมนี่ มองเห็นไหมนี่รากขาวเลยนี่นะ รากยาวด้วย นี่ เห็นไหมนี่ อุ้ย เสียหายเปล่าไม่รู้ มันจะเสียหายหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่เป็นไร นี่แหละให้ดูว่า สารฝาดไม่มีผลต่อรากพืช ขุยมะพร้าวร่อนก็ปริมาณเดียวกับ เท่ากับดินอ่ะพูดง่ายๆเอา เอาเท่าๆกัน กะเอานะไม่ต้องไม่ต้องเป๊ะ เสร็จแล้ว แกบดำครับแกบดำนี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ไม่ ไม่ต้องเท่ากับดินหรือขุยมะพร้าวไม่ต้องเท่าเอาน้อยหน่อยก็ได้เพราะว่าเราไม่รู้ใส่เยอะจะมีผลเสียเปล่าแต่ก็ใส่ทุกครั้งนะ เพราะเขาบอกว่าแกบดำหรือแกบเผาเนี่ย ช่วยเร่งรากให้รากออกเยอะออกไวเราก็ต้องใส่นะ มันเป็นอะไรโพแทสเซียมเปล่าไม่รู้นะพวกเผาเผาอะไม้ไอ้ ถ่านเผาหรืออะไรพวกเนี้ย กะเอานะ ประมาณครึ่งหนึ่งพอ ที่เหลือก็เก็บกลับไปก่อน สามอย่างแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวให้ดูกันนะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนี่ นี่นะ มองเห็นไหมครับนี่ ดินกับขุยมะพร้าวเนี่ยเท่าๆกันใกล้เคียงกันก็ได้แต่นี่ให้เหลือครึ่งเดียวพอไอ้อะไรแกบเผาแกบดำ อันนี้เพื่อนๆสงหลายคนอาจจะสงสัยต้องใส่ปุ๋ยไหม ตอนนี้ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว แต่เนี่ยตอนต้นอ่อนเนี่ยไม่มีไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ กาบมะพร้าวชุบน้ำบีบมันมาแล้วก็ราดน้ำแค่นั้นเอง พอรากเขาออกตอนเนี้ยเราจะมาลงหลุมเพาะเนี่ยต้องให้ปุ๋ยละ เหมือนกับเด็กกำลังโตถ้าไม่มีปุ๋ยจะไม่โตนะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ปุ๋ยหมักพืชสดนะเห็นราขาวไหมเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับนี่แหละ นี่แหละผักมันจะโตไวก็เพราะมันมีปุ๋ยนี่แหละ ไนโตรเจนจะสูงมากๆ อันนี้ต้องใช้ตะแกรงถี่หน่อยเออห่างหน่อยไม่งั้นมันไม่ลง ก็จะได้แต่ใบกระถินนะนะมันเป็นกระถินหมักนะ ที่นี่จะอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่มีเคมีนะ เรายังไม่รู้ว่ารากพืชอ่ะ เขาอ่ะ จะอ่อนไหวกับปุ๋ยหรือเปล่าเราก็อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะแต่ต้องใส่นะ เราถึงต้องหมักปุ๋ยเองนะเพื่อนๆแล้วมันจะใช้ได้สบายใจไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อ ปุ๋ยหมักพืชสดก็มีทำคลิปไว้แล้วนะก็ลองเข้าไปค้นดูนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะทำอีกเพราะเดี๋ยวผักเราโตเราจะได้มีปุ๋ยใช้ น่าจะพอแล้วปริมาณ ประมาณนี้ เกือบๆจะเท่าดินกับไอเนี่ยดินกับขุยมะพร้าวแต่ไม่เท่าน้อยกว่า เดี๋ยวขอร่อนอีกทีดีกว่า นี่ร่อนสองรอบเลยเอาหยาบๆกับนั่น แต่เนี่ยตะแกรงละเอียดหน่อยแต่มันจะไม่ค่อยออก อืม พอตะแกรงถี่ก้านมันก็จะมาด้วยเห็นไหมนี่นี่ ไปหาซื้อตะแกรงก็ยังไม่ได้ที่ถูกใจตะแกรงก็ยังไม่มี จำเป็นต้องเอาด้วยแล้วนี่เอาหมดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยพอนะ เสียงไม่รู้จะเป็นไงบ้างเสียงเสียง ก็เอามาคลุกให้มันเข้ากัน นี่นะประมาณนี้นะนี่ มองเห็นไหม นี่นะสี่อย่างนะ ทวนอีกทีนั้นดินหมักมาร่อน ขุยมะพร้าวร่อนไม่ต้องหมัก แกบดำร่อน ปุ๋ยหมักพืชสดร่อนทุกอย่างต้องร่อนหมดเพราะว่ารากพืชมันเล็กมากเท่าเส้นด้ายเอง เขาต้องการดินที่มันละเอียดอ่อนนุ่มนะเม็ดใหญ่เดี๋ยวมันจะรากมันจะไม่เดิน นี่นะ เห็นไหมครับนี่นะช้าๆชัดๆนะก็ผสมให้มันเข้ากัน เพื่อนบางคนบอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือขอบคุณมากที่แนะนำ การใช้มือเปล่าๆเนี่ยมันจะสัมผัสได้ทั้งหลายอย่างทั้งความชื้น อะไรได้ได้หมดเลยแต่ถ้าเราใส่ถุงมือเราจะไม่รู้มันชื้นแค่ไหน นี่นะ สูตรเนี่ยสุดยอดเลยนะเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว รอบนี้จะมีผักต้นอ่อนเนี่ยเยอะมากๆเลยเพื่อนๆสิบเอ็ดถาดอ่ะ ถาดละห้าห้าสิบต้น ห้าสิบเอ็ดก็ห้าร้อยห้าสิบต้นแต่อาจจะรอดไม่หมดห้าร้อยห้าสิบต้นนะรอบที่แล้วปลูกไอ้นี่เลดโอ๊กแค่ร้อยแปดสิบต้นยังรากเลือดเลยเพื่อนๆเที่ยวนี้เลยปลูกไว้เพาะขึ้นมาเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าก็อาจจะทยอยลงปลูก เราก็เตรียมแปลงเตรียมดินไว้แล้วดินก็หมักไว้แล้วนะจะอาจจะปลูกกระถางด้วย ลงแปลงด้วย เพราะกระถางอย่างเดียวมันไม่พอ ถ้าเราไปซื้อกระถางก็ต้องใช้เงินอีกหลายร้อยอยู่เหมือนกันนะเราก็เอาลงแปลงด้วยกระถางเรายังมีอยู่ เดี๋ยวรอให้นั่นก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะเพื่อนๆ ใครจำได้บ้างว่าใส่อะไรบ้างปริมาณเท่าไหร่นะมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ นี่นะ น้ำอย่าเพิ่งใส่ น้ำอย่าเพิ่งใส่นะเราก็นี่เลย จะมืดอีกแล้วเพื่อนๆกลับมาเร็วก็แดดร้อนนี่เลยโรย โรยไปเลยหกไม่เป็นไรเพราะเราเอากระสอบมารองไว้แล้ว เอาให้มันครบร้อยหลุมเลยเผื่อไว้เลย ที่ผมไม่อยากใช้ร้อยหลุมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเล็ก หลุมมันเล็ก แต่เห็นเขาทำกันเขาก็ทำกันได้นะร้อยหลุม ผมว่ามันต้องฝีมือหน่อยนะเพราะร้อยหลุมเนี่ยหลุมมันเล็กไง แล้ว พอหลุมมันเล็กปุ๊บ น้ำมันจะแห้งไว ถ้าเราเผลอแป๊บเดียวต้นไม้ตายหมดเลยนะมันแห้งมันร้อนมันตายหมดเลย ก็จะลองดูว่ามันจะได้ไหมแต่ไอ้ห้าสิบหลุมเนี่ยมันได้อยู่ ก็จะลองร้อยหลุมดูบ้าง พิสูจน์ฝีมือดูว่ามันจะทำได้ไหมก็เห็นเขาทำกันได้นะผมก็ มันต้องลองนะของแบบนี้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ดูแล้วก็ลองทำดูบ้างนะ มันจะตื่นเต้น ได้ลุ้นทุกวันเวลาเขาโตนี่โอ้โหโตเอาโตเอาเลยนะ ไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะเพื่อนๆ ถ้าบางครั้งไม่ได้มองกล้องก็ขอโทษทีด้วยนะ รูปให้มันเต็มๆอ่ะ แน่นก็แน่นพอสมควรไม่ต้องถึงกับกดนะ นี่นะ ร้อยหลุมร้อยหลุมมาลองดูกัน ผักอาจจะได้ร้อยหลุมเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ ที่เหลือเก็บไว้ก่อน โอ้โหอ่อนมากๆเลยร้อยหลุม เห็นอยู่นะนี่นะแช่น้ำนี่ แช่เพื่อเอา มะพร้าวออกไปแล้วเราก็ เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> มาดูเดี๋ยวรากเห็นไหมนี่ วางนี่ เขย่าเขย่าเขี่ยเขี่ยมาเอาต้นที่แข็งแรงก่อนนะลง อืม พาดไป โหร้อยต้น ค่อยๆดูกันไปนะเพื่อนๆนะ ต้นเล็กแยกไปก่อน เลือกต้นที่แข็งแรงเอาวางลงไปต้นนี้ไม่แข็งแรงแยกเอาไปไว้ในน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอแล้วก็ค่อยมา นี่ทนุถนอมหน่อยแต่ก็ไม่ต้องถึงกับนั่นเขาไม่ตาย ทำแบบนี้แหละไม่ตายดูดินี่ สิบเอ็ดแผงก็ทำแบบนี้แหละดูดูเหมือนว่า กลัวๆกล้าๆนะทุกคนจะเป็นแบบนี้แหละครั้งแรก ลองทำนะเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดู ต้นนี้หลงมาสีม่วงๆไม่รู้อะไรนะเราก็ไม่รู้แหละ ลองเลี้ยงดูก่อน ถาดหลุมร้อยหลุมมันก็คุ้มดีนะมันเล็กหน่อยก็จริงแต่ อย่างต้องลองอ่ะเราไม่รู้ว่า หลุมเล็กแล้วน้ำมันแห้งไวเราจะดูแลเขาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราไปทำงานตอนเที่ยงเที่ยงน้ำมันแห้งดินมันแห้งกลับมาเย็นๆตายหมดเลยเหี่ยวหมดเลยเรียบร้อย ก็ต้องมาเพาะกันใหม่ ก็ ต้องพยายามต้องพยายามลองดู ถ้าเพื่อนๆเพิ่งหัดทำก็แบบห้าสิบหลุมก็พอนะอย่าไปเอาร้อยหลุม โอ้โหดูรากเลยเนี่ยเห็นไหม อืม ยาวจนแบบ ยาวกว่าต้นอีกราก แข่งกับเวลาหน่อยนึงแต่ก็นั่นแหละทำแล้วก็ต้องทำให้หมดเลยอ่ะ ร้อยหลุมก็ดีนะเพื่อนๆนะ ฟังไปนะเพลินๆ ถ้าห้าสิบหลุม ก็ต้องใช้สองถาด ถ้าร้อยหลุมก็ถาดเดียว ไม่รู้แหละมาลองดูไปพร้อมๆกันว่าระหว่างห้าสิบกับร้อย นี่เป็นถาดแรกแล้วเป็นครั้งแรกนะที่ใช้ร้อย ร้อยหลุมนะ มันก็จะน้อยไปแต่ละรอบใช่ไหมถ้าได้ไม่ถึงยี่สิบต้นอย่างเงี้ยมันจะน้อยเสียเวลาแต่ก็ต้องทำ เพราะมันเพาะมันมาแล้วก็ต้องนั่นแหละเสียดาย แต่ถ้าได้เป็นร้อยขึ้นไปนี่มันก็จะดีนะ นี่แหละคุ้มเลยแหละ ถ้าทำเป็นแล้วทำเยอะไม่เป็นไรทำน้อยๆถ้ามัน มันได้มันเป็นขึ้นมาก็มันก็ดีใจใช่ไหมมีกำลังใจ แต่ถ้ามัน ไม่เป็นมันเสียหายก็ยังเออเสียหายแบบน้อยๆ โอ้นี่ร้อยต้นเหลือนะเนี่ยนี่เกินร้อยนะเนี่ย มันไม่น่าเกิดเยอะขนาดนี้เลยเหนื่อยเอาถ่านเดียวก่อน พรุ่งนี้อาจจะต้องทำต่อ ทีแรกนับคร่าวๆเนี่ยนะ ว่าจะเอาถ่านห้าสิบหลุม แต่คำนวณคร่าวๆน่าจะเป็นร้อย นี่ยังเหลืออยู่เลยเห็นไหมเพื่อนๆ นี่น่าจะมีอีกห้าสิบโอ้โห อยู่ตรงนี้ก่อนนะน้องๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาว่ากันไม่ไหววันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าคลิปยาวไปอีกนี่นะอยู่ในนี้ก่อนเดี๋ยว เลี้ยงเขาต่อ ให้เขาโดนแดดนะไม่โดนแดดต้นมันจะยืดนี่เพื่อนๆเห็นไหมต้นมันสั้นแต่โดนแดดก็ต้องระวังฝนด้วยมีอยู่วันหนึ่งกลับมาน้ำฝนขังแล้วโอ้โหนึกว่ามันจะตายรีบเทน้ำทิ้งแต่ไม่ตายนี่เพาะลงไปแล้ว แล้วก็เลี้ยงไว้ก่อนนี่โดยการฉีดน้ำไว้ อย่าให้เยอะนะเยอะมันเน่านะรากมันเน่า นี่ แล้วก็ไปพักไว้ตรงนี้ นี่พักไว้ตรงนี้ มันไม่มีคนถือกล้องนะเพื่อนๆนี่นะ นี่ใกล้ที่สุดแล้วขยายแล้วนะนี่นะ ไม้เสียบลูกชิ้นเอาแบบอย่างใหญ่หน่อยเห็นไหมเนี่ย จะหักก็ได้ไม่หักก็ได้เนี่ยกดลงไปเลย กดระหว่าง รอยต่อของต้นกับรากอ่ะ ลงจากต้นมานิดนึง อย่างนี้ดีกว่านี่เห็นไหมนี่นี่นี่โคนต้นนะนี่รากนะเราก็กดตรงเนี้ย ตึ๊บตึ๊บลงไปเนี่ยนี่ต้นนี่รากกดระหว่างเนี้ยให้มันจมลงไปเลยมันไม่ตายหรอกนี่ ปื๊ดเนี่ย แล้วบางทีเรายกขึ้นมาเนี่ยมันจะตามขึ้นมาด้วยเราก็มือประคองไว้หน่อยนี่นะ กดลงไปเลยปื๊ดนี่ นี่ ให้ใบโผล่ขึ้นมานิดนึง โผล่ขึ้นมา ครึ่งเซนก็ได้ นะ นี่นะนี่ดู มือใหม่อาจจะกล้าๆกลัวๆนะกดไปเลยไม่ตายหรอก ถึงตายยังไงก็ยังเหลือเชื่อผมสิสมมุติว่าห้าสิบต้นตายสักยี่สิบต้นก็ยังเหลือตั้งสามสิบใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่ถ้าเคยทำบ่อยๆแล้ว ห้าสิบก็จะเหลือห้าสิบ นี่นะที่ทำไว้เนี่ยห้าสิบก็เหลือห้านี่ร้อยหนึ่งอาจจะเหลือสัก แปดสิบก็ยังดีไม่ต้องเต็มร้อยใช่ไหม กดไปเลยมองไปด้วยกดไปด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีรดน้ำนะ ผมมาทำใหม่ๆผมยังพลาดอะไรรดน้ำนึกว่าพอแล้วกลับมาอีกวันตายหมดเลย เสียดายมากเสียเวลาด้วย แต่เพื่อนๆดูผม แล้วเอาไปทำตามไม่ต้องไปลองให้เสียเวลาคือผมลองมาหมดแล้วนี่มันตามขึ้นมาต้องมือกดไว้ คือผมเนี่ยลองมาหมดแล้วทุกอย่าง จนสมบูรณ์แล้วถึงจะมาทำให้เพื่อนๆดู คือ เราก็เอาประสบการณ์ของคนอื่นที่เขาทำแล้วเราก็มาลองทำใช่ไหม เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหาประสบการณ์หรอกทำเลยเพราะว่าผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว รอดหมด จะค่ำแล้วจะค่ำแล้ว ถ้า เพื่อนๆไปเผลอราดน้ำก่อนดินมันจะแน่นพอดินแน่นปรากฏไปต้นขาดต้นขาดนะอย่าเพิ่งไปราดน้ำนะ เอาดินโป่งๆเนี่ยดินชื้นๆนิดนึงก็ไม่เป็นไร ดินแห้งก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังโปร่งเราจะกดลงไปเนี่ยมันจะกดลง แต่ถ้าเปียกน้ำมันจะแน่น กดลงไปปุ๊บต้นขาดรากขาดมันก็โอกาสรอดมันก็จะน้อยนะ ถึงบอกว่าเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยไปลองทำดูรับรอง เดี๋ยวมาดูเทคนิคการรดน้ำกัน มือใหม่พลาดแน่นอนผมรับรองนะเพราะว่าผมเคยพลาดมาแล้ว อาจจะคิดว่ารดน้ำมันจะไปพลาดยังไงอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ รดน้ำง่ายๆเนี่ยแถวประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสองจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสอง ห้ากับหกสิบแล้วแถวสั้นแถวสั้นจะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด สี่ก็สี่สิบสี่ หกสิบกับสี่สิบสี่ก็ร้อยสี่ต้นอ่า ที่บอกว่าจะพลาดตอนรดน้ำเนี่ยพลาดตรงไหนรู้ไหมนี่นะ นี่เป็นป๊อกกี้นะ นี่นะ เปิดน้ำแรงๆเลยเพราะว่า เออทำไมถึงไม่ใช้บัวรู้ไหมบัวรูมันใหญ่พอราดไปปุ๊บหลุดกระจายทิ้งหมดเลยนะมันหนีหมดเลยต้นหนีหมดเลย เพื่อนๆมือใหม่ก็จะใช้แบบนี้อ่ะดูนะนี่ เวลาฉีดไปฉีดไงก็ได้ไม่มีไม่มีหล่นไม่มีหาย น้ำมันน้อยมันจะต้องอย่างนี้นะอ่านี่นะ ฝั่งนี้หนึ่งรอบอ้าวย้อนมาฝั่งนี้ปุ๊บ นี่นะแสงจะพอผมรู้พระอาทิตย์จะหมดแล้วหกโมงกว่านี่นะอ่าสองรอบแล้วนะอ่าไม่พอใจเอาสามรอบเลย ร่อนให้ทั่วๆเลยนะฉีดทั่วๆสามรอบนี่ครบสามไม่พอใจเอาอีกรอบมันสี่รอบเอาสวนทางนี้บ้าง นี่นะนี่แหละเทคนิคการรดน้ำ ใช้บัวไม่ได้ใช้บัว ลากต้นไม้ลอยขึ้นมาหมดเลยปุ๊บอ่าใช่ไหม เพื่อนๆก็คิดว่า เนี่ยแค่นี้พอแล้วจริงๆแล้วไม่พอเชื่อเปล่า คุยดินดูเลยเนี่ย มันลงมานิดเดียวเองความชื้นไม่พอแล้วก็สมมุติว่าเราคิดว่าพอเราก็ไปเก็บไว้ใช่ไหมเนี่ยเก็บไว้ในร่มเราจะทำกลางคืนนะเก็บไว้ในร่มพรุ่งนี้เช้ามันดูเหี่ยวหมดเลยเพราะอะไรเหี่ยวเพราะว่า ความชื้นไม่พอรากเขาอ่อนๆเขาต้องการน้ำให้มันพอไม่พอ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่พอวิธีที่จะทำให้พอเดี๋ยวดูนะ นี่นะนี่นะ เอาฝาโค้กหรือเป๊ปซี่ก็ได้เจาะรูเห็นไหมเห็นเพื่อนๆไหมเอาเข็มนะเข็มด้ามใหญ่ๆเผา เผาไฟแช็กให้มันร้อนๆแล้วก็เจาะเห็นไหมนี่นะ <coughs> เห็นไหมเพื่อนๆ เจาะรูแบบนี้ เป็นรอบวงกลมอ่ะสองวง เจาะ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 วงนอกวงวงแล้วก็เจาะเจาะวงในนะเอาเข็มเนี่ยเผาไฟร้อนๆเผาไฟแช็กก็ได้เข็มเล่มใหญ่ๆหน่อยไม่ใช่เข็มเย็บผ้านะ เล่มใหญ่เท่าไส้ดินสออ่ะนะ แล้วก็เจาะเป็นแบบนี้แล้วก็ มาใส่ก็ไอเนี่ยขวดแบบนี้ขวดเป๊ปซี่หรือโค้กก็ได้ นี่นะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้เห็นไหมเนี่ย นี่เลยนี่เลยนี่ ต้องแบบนี้เลยถึงจะพอเชื่อหรือเปล่า ถ้าไม่แบบนี้นะตายหมด ราดให้ชุ่มเลยไม่ต้องกลัวเขาเน่าเขาตายเพราะดินเขาแห้งเอาอีกรอบนึงนะนี่สวนกันเลยทางนี้ปุ๊บ ไม่พอใจเอาอีกรอบนึงทางนี้นี่ ต้องแบบนี้ถึงจะพอ ป๊อกกี้ไม่พอ เนี่ยยังไงก็ถึงข้างล่างแน่นอน นะ อันนี้ลากลอยขึ้นมาเนี่ยตกลงไป ถ้าไม่มั่นใจก็เอาอีกเอาให้เปียกเดี๋ยวผมไปเติมอีกหน่อยดีกว่า นี่เติมมาแล้วน้ำเปล่านะเพื่อนๆถามว่าน้ำปลาหมักได้ไหม มีแต่ยังไม่ใส่เพราะไม่แน่ใจว่า รากเขาจะรับกับน้ำปลาหมักได้ป่ะเอาน้ำก่อนนะ แล้วก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักก็อย่าเยอะนั้นครึ่งหนึ่งของ ของดินน่ะสมมุติว่าดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกบดำครึ่งส่วนปุ๋ยหมักพืชสดครึ่งส่วนร่อนเนี่ยเอาอีกรอบเลยนะนี่นะดูนะ ราดไปเลยไม่ต้องกลัวยังไงก็ถึงแน่นอนแล้วต้นไม้ไม่ล้มด้วย เอาไม่พอใจราดฝั่งนี้อีก เอาให้เปียกๆเลย นี่ อย่างเงี้ยรอดแน่นอน ถ้าแบบนี้ไม่รอดตายพวกนี้ก็ตาย ก็เก็บในที่ร่ม ครบถ้วนนะครับ <coughs> อะไรอ่ะ ดิน ดินเพาะต้นกล้าผสมดินเพาะต้นกล้าหรือต้นอ่อนเลี้ยงในถาดเพาะก่อนแล้วเดี๋ยวพอเนี่ยระยะเนี่ยแน่น่าเกือบจะได้แล้ว นี่เห็นไหม ก็รอดไม่หมดเห็นไหมบางหลุมก็ว่างก็ประมาณหนึ่งสองสาม สามต้นสามหลุมเห็นไหมส่วนใหญ่จะรอดห้าสิบ ตายไปสาม เนี่ย เกือบจะปลูกได้แล้วอีกไม่กี่วันก็ปลูกได้นะเดี๋ยวดูระหว่างเนี่ยนะเนี่ยแรกๆก็ทำแบบนี้นะ พอผ่านไปที่สองที่จะเป็นอย่างนี้แล้วเตรียมปลูกเตรียมปลูกนะ ไว้มารอดูกันนะ เมื่อไหร่ที่ลงกระถางปลูกหรือลงดินปลูกนะ พอรากเริ่มเดินไป สามสี่ วัน ตอนนี้เขาจะโตเร็วแบบวันต่อวันเลย อย่าเพิ่งเชื่อเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันนะว่าผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะผสมดินให้ดู เอาดินหมักมาผสมกับปุ๋ยหมัก ผสมยังไงเดี๋ยวไว้คอยมาดูกันนะ แต่ตอนเนี้ยผสมดินเพาะต้นกล้าเฉยๆ จะมืดแล้วเพื่อนๆ ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ดูคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกนะ ติชมก็ได้แต่ห้ามต่อว่า <laughs> แล้ว แล้วดูแล้วก็ลองทำนะ อย่าดูอย่างเดียว เราจะได้ผักอินทรีย์ไว้กินเอง ก็จะเสิร์ฟคลิปประมาณสามทุ่มนะเพื่อนๆนะ ประมาณประมาณ เพราะมันต้องไปตัดต่อคลิปบ้าง ไม่งั้นมันจะยาวเกิน สุขภาพจะดีต้องผลิตผักกินเอง พบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ